ที่เขาชอบเลยนะเขาบอกว่ามันใช้ปิดฝ้าดีมากโดยที่แบบมันสะดวกไงอย่างบางทีการปิดฝ้ามันต้องลงแบบอุ้ยรองพื้นไป1ชั้น<ช>แล้วก็อัดแป้งไปบางทียังฝ้ายังทะลุออกมาเลยแต่เนี้มันสามารถแบบดิว้วให้แบบ<ล>ทีเดียวจบแล้วมันแบบปิดหมดเลยโดยที่ยังเป็นงานผิวบ <นะ S 2> เบนเองก็เป็นคนที่เปลี่ยนจากแบบเคาน์เตอร์แบรนมาใช้แป้งลันเพราะอะไรลูก ก็เพราะว่าเหมือนทํางานในวงการใช่ไหมคะมันต้องเจอทั้งแสงแดดทั้งมลภาวะแล้วก็ไปเจอกองอย่างเงี้ยฝ้าสปอร์ตไลท์เข้าหน้าเราก็ต้องเลือกสิ่งที่มันดีที่สุดให้กับหน้าตัว,อตวเองโ,อโดยที่อันเนี้ยมันบางเบาเบอร์หนึ่งก็คือจะขาวอมชมพูหรือ,อใช้เป็นงานผิวสีหน้าแป้งคือสวยแล้วก็ถูกต้อง แล้วจะบอกว่าพับเนี่ยคือพับมันดีมากพักมันนุ่มมากเริ่มต้นจากที่บริเวณใต้ตาก่อนใช้วิธีนี้ถ้าบอกกิดเป็นพิเศษเนี่ยเราอาจจะเพิ่มปริมาณแป้งแล้วที่สําคัญคือตัวนี้เวลาเราใส่เนื้อแป้งลงไปที่มันมีความหนาใช่ป่ะสามารถใช้วิธีปาดซามใบโดยที่แป้งไม่เป็นปื้นเลย<อ>แล้วมันก็จะทําให้ผิวมันน่ะไบรท์ขึ้นตลอดเวลาแล้วก็เทคเจอร์ดูเป็นงานคือตัวนี้ไปเอาให้ช่างที่กอง ทำให้เป็นตั้งแต่เช้าอะไรเงี้ยพอซับแต่ตอนบ่ายตอนเย็นเนี้ยแทบจะไม่ได้เติมเลยแค่เอาทิชชู่ซับซับอ่ะก็คืออยู่ได้เลยอย่างเงี้ยดีอย่างเงี้ยเวิร์กเอ้ยพี่ป้อมแต่งนี้มันช่วยแบบว่ามีชะลอริ้วรอยหรือว่ามันคือบำรุงผิวจริงจริะมันเป็นหัวใจของแป้งตัวนี้เพราะว่ามีพวกสารบำรุงผิวก็คือเป็นสกินแคร์พาวเดอร์เนี่ยมันถึงบางแล้วก็ยังปกปิดได้แล้วก็ที่สําคัญคือติดแน่นทนนานแล้วก็ไม่ทําให้แป้งแตกระแหงแล้วก็อย่างบางคนอ่ะที่ใช้แป้งที่แบบควบคุมความ มากๆอ่ะจะสังเกตว่าผิวหน้ามันจะแตกออกมาเพราะว่ามันดูดความชื้นออกจากผิวหน้าเราแล้วก็ตัวนี้มันใส่สารสกัดแบบว่ามีกันแดด S P F 30บวกบวกบวกมีกันแดดลลอมีกันแดดถูกเาะเพราะฉะนั้นเนี่ยถารีบมากนะหนึ่งเดียวคือกันแดดบํารุงพบวกแป้งฝุ่นแป้งอะไรจบในหนึ่เดียวเลยอาจจะดูเวลาใช้เนี่ยนแล้วก็ดูเป็นงานผิวไม่มีความหนาเลย เทเกเจอร์เนี่ยเวลาโดนไฟเนี่ยมันจะสวยมากกมีเทคโนโลยีกระจายแสงได้ด้วยมโีโดยเบลอโดยที่ตาเปล่าอ่ะไม่สามารถจับเห็นได้ว่าทาแป้งหรือว่าลงแป้งหนา <What? S 2> ตัวนี้คือแบบดีมากมันช่วยเบลอแล้วก็มีสารสกัดพวกแอสตาแซนฟินที่<อ>จะทําให้ผิวเราแข็งแรงเพราะผิวเราแข็งแรงเนี่ยมันสามารถปกป้องผิวเราจากพวกฝุ่น pm 2สุดแล้วก็อย่างในเรื่องการใครที่ชอบเล่นโทรศัพท์พวกแสงบูไลท์ที่ทําให้แบบผิวหน้าเราหมองคล้ำตัวนี้ก็ช่วยได้มีตมิน ีช่วยทําให้ผิวแบบกระจ่างใสใช้ใชแล้วแบบใบหน้าก็คือดีขึ้นแล้วหนูชอบตรงที่มันเหมาะกับผิวคนไทยอ่ะพี่ถูกต้องก็ออกแบบมาโดย<อ>ตรง Cosmetic